สวัสดีครับกลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองประจำวันนะครับซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ มาเริ่มดูสถานการณ์กันที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยสถานการณ์ขยับสูงขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับในหลายๆพื้นที่แต่ก็มีบางพื้นที่นะครับตอนนี้ที่สถานการณ์เนี่ยอยู่ในระดับที่เกินมาตรฐานนะครับหรือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเป็นในระดับที่เป็นสีส้มครับ เช่นเดียวกันกับพื้นที่ภาคกลางนะครับตอนนี้ที่สถานการณ์เนี่ย ขยับสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีหลายจังหวัดที่เกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่นะครับแล้วก็พื้นสำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือตอนบนเนี่ยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมดนะครับแต่ว่าภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเริ่มขยับสูงขึ้นในบางจังหวัดนะครับแล้วก็มีบางจังหวัดในตอนนี้ที่อยู่ในระดับสีส้มครับ แล้วก็สำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับภาพรวมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทางพื้นที่นะครับแต่ว่ามีแค่หนองคายที่เดียวนะครับที่ตอนนี้เป็นระดับสีส้มครับ โดยข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้านะครับวันนี้เราพบจุดความร้อนทั้งสิ้น สี่ร้อย กว่าจุดเลยนะครับเช่นเคยว่าเรายังคงพบเจอการเผาหลักในพื้นที่ของการเกษตรนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นาข้าวซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งพื้นที่ที่เราพบเจอการเผาเนี่ยก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคกลางนะครับภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนบนบางส่วนนะครับรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับที่ยังคงพบเจอการเผานะครับยังคงพบเจอจุดความร้อนอยู่ครับ สำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าเจ็ดวันนะครับสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยเราอาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับช่วงวันที่ สองถึงสาม มกราคมนะครับเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสภาพอุตุนิยมวิทยาเนี่ยไม่เอื้อต่อการระบายฝุ่นละอองครับซึ่ง เช่นเดียวกันนะครับกับพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานนะครับที่ต้องเฝ้าระวังช่วงวันที่ สองถึงสาม มกราคมครับ ทั้งนี้นะครับทุกท่านวันนี้นะครับก่อนออกจากบ้านไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับสามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้นะครับผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air for Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีวันสิ้นปีครับ